หมุนขึ้นลานขึ้นข้อมือเสร็จแล้วนาฬิกากลับมีอาการเดินเดินหยุดหยุดเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันตั้งแต่อาการเบาไปจนถึงอาการหนักสวัสดีค่ะมาพบกับนุชจาก Magnano และทีมงานช่างนาฬิกาที่สำนักงานใหญ่ราชพฤกษ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นุชมารีวิวผลงานการซ่อมนาฬิกาของเราที่กำลังเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะทั้ง 6 เรือนนี้มีอาการเดียวกันเลยค่ะก็คือหมุนขึ้นลานขึ้นข้อมือเสร็จแล้วนาฬิกากลับมีอาการเดินเดินหยุดหยุดหรือว่าขึ้นลานแต่อยู่ได้ไม่นานเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันตั้งแต่อาการเบาไปจนถึงอาการหนักที่มีอะไหล่เสียหายค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะวันนี้นุชอยู่กับทีมช่างนาฬิกาทั้งหมดของเรานะคะโดยมีทั้งช่างกฤษดา ช่างพิพัฒน์และช่างอุ้มอยู่ตรงนี้เลยแต่วันนี้ช่างพิพัฒน์งานค่อนข้างยุ่งนะคะเต็มมือเลยก็จะปล่อยให้ช่างพิพัฒน์ทำงานกันไปก่อนส่วนทางนี้เดี๋ยวนุชจะมารีวิวผลงานของเราในช่วงเวลานี้ให้ฟังกันค่ะเริ่มจากเรือนแรกก่อนเลยนะคะก็คือ AP Royal Oak Offshore เรือนนี้นะคะเนื่องจากเป็นลูกค้าประจำใช้บริการกับเรามานานนะคะเข้าใจดีว่านาฬิกาถ้าเมื่อไหร่ที่หมุนขึ้นลานแล้วนาฬิกาเริ่มมีอาการเก็บลานได้ไม่เต็มที่ตามเวลาที่นาฬิกาควรจะเป็นนะคะลูกค้ารีบเอานาฬิกาเข้ามาให้เรา maintenance ดูแลก็เพียงแค่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งเราก็ maintenance ตามระยะเวลานะคะล้างเครื่องอย่างเดียวนาฬิกาก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเป็นปกติค่ะถัดไปที่จะเป็นอาการที่หนักขึ้นมารองลงมานะคะจากการที่แค่นาฬิกาเริ่มมีอาการน้ำมันแห้งนะคะถัดจากนั้นอาการจะเริ่มหนักขึ้นตามลำดับค่ะถัดมาจะเป็นเรือนนี้นะคะแพมตอง1เรือนนี้เลยค่ะเป็นนาฬิการุ่นไขลานลูกค้าเข้ามาปรึกษาเนื่องจากว่านาฬิกาตั้งเวลาได้ก็จริงแต่พอหมุนขึ้นลานนะคะก็จะพบว่าเสียงลานเนี่ยฟรีเลยหมุนได้เบาๆเลยโดยที่เริ่มไม่หน่วงแล้วอาการแบบนี้นะคะเป็นอาการที่ชัดเจนช่างพิพัฒน์ประเมินให้ได้ทันทีเลยว่านาฬิกาลานขาดสำหรับอาการแบบนี้นะคะต้องล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนลานจึงจะกลับมาใช้งานได้ดีนะคะถัดไปอาการที่จะเริ่มหนักขึ้นไปกว่านั้นก็คือจะเริ่มมีเรื่องของลานเรื่องของชุดเมติกตามมานะคะลูกค้าอาจจะใช้วิธีว่าเรายังใช้งานได้แม้ว่าจะเก็บลานได้ไม่ยาวนานนักแต่ก็ยังคงใช้งานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะปัญหาที่จะตามมาจะเป็นอาการที่หนักกว่านั้นนะคะก็คือชุดลานเมติกจะเริ่มใช้งานไม่ได้นะคะเรามีอาการให้เห็นด้วยถึง4เรือนด้วยกันนะคะเริ่มจากแพมเรือนนี้แพมเรือนนี้จะเป็นแพม104นะคะเข้ามาด้วยอาการเดินเดินหยุดหยุดเหมือนกันแต่พอตรวจเช็คแล้วพบว่าลูกค้าเนี่ยทนใช้อาการเดินเดินหยุดหยุดมาสักพักหนึ่งเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่น้ำมันแห้งนะคะเครื่องภายในก็เริ่มเป็นสนิมเป็นสนิมก็ทำให้นอกจากจะต้องเปลี่ยนลานแล้วยังต้องเปลี่ยนชุดเมติกด้วยนะคะอาการก็จะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราทิ้งไว้นานถัดมาจะเป็น Rolex อีกทั้งหมด3เรือนนะคะเริ่มจากเรือนนี้เป็น Rolex Vintage นะคะทอง 18K นะคะล้อมเพชรด้วยอาการเดียวกันเลยค่ะเดินเดินหยุดหยุดนะคะพบว่าจะต้องล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนลานแล้วก็เปลี่ยนชุดเมติกด้วยเรือนนี้ก็เช่นกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Rolex Datejust นะคะ ส่วนถัดมาเรือนนี้อาการค่อนข้างหนักเลยค่ะ Rolex Datejust หน้าน้ำเงินเรือนนี้นะคะ เข้ามาด้วยอาการหลายอย่างเลย ก็คือพอเดินเดินหยุดหยุดแล้วเราตรวจเช็คพบว่านาฬิกาเริ่มเก็บลานไม่ได้นะคะ อาการลานเป็นสนิมน็อตในกระปุกลานก็มีอาการขาดด้วย ดังนั้นนอกจากจะต้องล้างเครื่องเปลี่ยนลาน ก็ยังต้องเปลี่ยนชุดเมติกด้วยเปลี่ยนชุดกระปุกลานด้วยเช่นกันนะคะ อาการก็จะเพิ่มขึ้นหนักเบาตามระยะเวลาที่เราปล่อยให้นาฬิกาเดินเดินหยุดหยุดเป็นเวลานานนะคะ จะเห็นว่าทั้ง 6 เรือนนี้นะคะ เข้ามาด้วยอาการเดินเดินหยุดหยุดเหมือนกันก็จริง แต่ว่าพอเปิดตรวจเช็คแล้วก็จะพบว่าภายในเนี่ยมีอะไรเสียหายที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าสนใจซ่อมนาฬิกากับ Magnano นะคะนำเข้ามาให้ช่างพิพัฒน์และทีมงานของเราตรวจเช็คก่อน เราจะตรวจเช็คด้วยการเข้าเครื่อง Watch Matic เพื่อดูกำลังเครื่อง หลังจากนั้นจะเปิดเครื่องภายในเพื่อตรวจเช็คดูว่ามีอะไรตัวไหนที่เสียหายบ้างนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเสียหายส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอาการที่น้ำมันแห้ง เราล้างเครื่องหยอดน้ำมันก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเป็นปกติค่ะ สนใจซ่อมนาฬิกากับ Magnano นะคะ สอบถามเข้ามาได้ก่อนที่ Line @magnano หรือโทร 092-302-6900 ค่ะ ทีมงานของเราทั้งหมดในนี้พร้อมให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ Magnano ยินดีบริการค่ะ